ถ้าคุณอยากชาร์จ iPhone 17 ให้เร็วที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ เมื่อ iPhone 17 ซีรีส์เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในหมู่ผู้ใช้งานก็คือเรื่อง การชาร์จที่รวดเร็ว โดยเฉพาะในรุ่นพื้นฐานอย่าง iPhone 17 ที่ได้รับการปรับปรุงเรื่องความเร็วชาร์จ ให้ดียิ่งขึ้นวันนี้เราจะสรุปข้อมูลที่ได้จากการทดสอบของเว็บไซต์ ChargerLAB มาให้คุณ เพื่อให้คุณทราบว่า หากคุณต้องการชาร์จ iPhone 17 ให้เร็วที่สุด อะแดปเตอร์รุ่นไหนจึงจะเหมาะสมที่สุด คุณทราบหรือไม่ว่า iPhone 17 รุ่น มาตรฐานสามารถทำความเร็วในการชาร์จสูงสุดได้ที่เท่าไหร่ จากการวิเคราะห์และทดลองโดย ChargerLAB พบว่า iPhone 17 รุ่นนี้สามารถรองรับการชาร์จได้ที่ระดับประมาณ 27W 28W ซึ่งนับว่ามีความเร็วเพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 16 ที่เคยมีกำลังสูงสุด ประมาณ 23W ดังนั้นหากคุณต้องการใช้ศักยภาพของการชาร์จ iPhone 17 ให้เต็มที่แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ USB-C ของ Apple ที่มีกำลังไฟ 29W หรือ 30W ขึ้นไป ซึ่งเพียงพอเพื่อให้คุณได้ประสบการณ์การชาร์จที่รวดเร็วแม้ว่า คุณจะมีอะแดปเตอร์ที่มีกำลังไฟสูงถึง 67W 96W หรือ 140W แต่ความเร็วของการชาร์จที่ตัวเครื่องยอมรับก็จะอยู่ที่ประมาณ 27 ถึง 28W เท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ iPhone 17 Pro นั้น จะสามารถรองรับการชาร์จที่มีความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 36W แต่ถึงแม้ว่าความเร็วชาร์จที่พีคจะแตกต่างกันทาง Apple ยืนยันว่า iPhone 17 ทุกรุ่นสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 50% ได้ในเวลาเพียง 20 นาที ซึ่งเร็วกว่ารุ่น iPhone 16 ที่ใช้เวลานานกว่า 30 นาที แล้วถ้าหากคุณเลือกใช้อะแดปเตอร์ใหม่ 40W Dynamic Power จะเป็นอย่างไร หากคุณรู้สึกว่าสเปคที่กล่าวมาหรือไม่ตอบโจทย์อย่าลืมว่า Apple มีการเปิดตัวอะแดปเตอร์ใหม่ชื่อว่า 40W Dynamic Power Adapter with 60W Max อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือณขณะนี้อะแดปเตอร์รุ่นนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งสามารถสั่งซื้อได้แล้วในบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น จีน และไต้หวัน อย่าลืมคุณภาพของสายชาร์จก็มีความสำคัญมาก คุณอาจจะมองข้ามไปว่าการชาร์จที่รวดเร็วไม่เพียงขึ้นกับอะแดปเตอร์เท่านั้นคุณภาพของสาย USB-C ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันหากใช้สายที่มีราคาไม่แพงไม่มีมาตรฐานอาจไม่สามารถรองรับการจ่ายไฟในระดับสูงได้ ทางที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดคือการใช้สาย USB-C ที่มาพร้อมกับกล่อง iPhone รับรองว่าจะรองรับการชาร์จที่รวดเร็วได้อย่างแน่นอน แฟนๆชาร์จไร้สายมีข่าวดี ChargerLAB ยังได้มีการค้นพบว่า iPhone 17 สามารถทำความเร็วในการชาร์จผ่าน MagSafe ได้สูงสุดถึง 29W และมีความเร็วชาร์จแบบต่อเนื่องที่ 25W ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ดังนั้นการเลือกที่ชาร์จที่เหมาะสม และเลือกระบบการชาร์จที่ดีจะทำให้การชาร์จของ iPhone เป็นไปอย่างราบรื่น และไม่พบปัญหาเรื่องการชาร์จช้า แต่คำถามสำคัญที่น่าสนใจคือ iPhone ชาร์จไฟได้ดีขนาดนี้แล้ว คุณรู้สึกชินกับมันหรือยัง ร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณว่าคุณคิดอย่างไรกับการพัฒนาการชาร์จใน iPhone 17